สวนป่านันทวันการเกษตรค่ะพี่น้อง อันตอนนี้นั่งคอหม้ออยู่ตรงอันลานหรือว่าเดินของอันทางสิไป
เจดีย์ปู
เจดีย์ของปูวัง
ปูเสาค่ะค่ะปูเสากับปูว่างค่ะ
ปูเสา ปูวังนะคะอ่าพ่อไม้ไผ่อีกชนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อค่ะ
ไม้กระแสน
เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้
ไม้กระแสนไม้กระแสนค่ะ
พี่เทือง ไม้กระแสนค่ะ ประโยชน์ของไม้กระแสนคือเอาไว้เฮ็ด
ฝาทำบ้านก็ได้ค่ะฝาทำเถียงนาค่ะ
เนี่ย ฝาบ้านค่ะเฮ็ดฝาบ้านมันสิต่างจากไม้ไม้แค้นคือมันสิมีนะคะมันสิมีอันนี้ห่มเป็นขนๆเห็นบ่คะเนี่ยค่ะสิมีเกิดอยู่แต่เทิงภูสูงๆเท่านั้นนะคะ แถวบ้านนอกเฮาบ่ค่อยมีค่ะบ้านนอกหอกขะเมของเฮาบ่มีสิมีอยู่แต่รอเทิงภูอันเป็นฝาที่เหนียวนะคะเอาไปเฮ็ดเนี่ยนี่คือมีประโยชน์จากธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
เอาขอบคุณพี่เทืองที่ให้
ข้างในข้างในนั่นจะเป็นไม้แค้นค่ะ
อันนั้นคือไม้แค้นนะคะ
ข้างใน ค่ะ
อันความต่างของไม้แค้นคือ
จะเกลี้ยงก็กันค่ะ
มันสิเกลี้ยงบ่มีกาบอันแบบ
ค่ะ
ที่ผ่านมาค่ะ อันอยู่เลาะเลาะนี่พี่เห็นบ่
ตรงนี้ก็ได้ค่ะข้างใน
สิได้ให้เพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นสิได้เบิ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะข้างนี้ค่ะ
เพิ่นสิได้รู้ว่ามันมีนี่ไม้แค้นเป็นแนวนี้พี่น้อง
นี่ค่ะค่ะ ค่ะไม้แค้น
นี่ความต่างระหว่างไม้แค้นคือเป็นลำเกลี้ยงๆขึ้นมาเลย
ค่ะมัน
บ่มีเกียบ่มีเกียบ่มีกาบที่มันเป็นขนๆนะคะพี่น้องเห็นบ่เอาไปเฮ็ดหลอดดูดนี่เห็นบ่เพิ่นตัดไปแล้วหักไปแล้วเนี่ยมันสิมีหลอดข้างในนะคะใส่เป็นหลอดดูดอูหลอดดูดอ่าโบราณโบราณนะคะแล้วผู้เฒ่าเอาไปเฮ็ดแค้นเป่าเป็นเฮ็ดเสียงดนตรีนะคะ
ตรงสวย ค่ะเป็นเป็น ค่ะนี่แหละ
นี่ละค่ะนี่ละค่ะ
นี่ค่ะนี่ก็แม่น
ธรรมาสวัสดีค่ะ แม่นเบิดค่ะเลาะๆนี่ แถวข้างล่างบ่มีดอกค่ะ ถ้าสิหมอแค้นต้องขึ้นมาเอาเทิงภูเขาค่อยสิได้ ธรรมะสวัสดีค่ะ ดีใจที่มีโอกาสแนะนำพ่อแนะนำแม่เด้อค่ะ ของดีรักษาไว้เด้อ